เหรียญสำหรับการเล่นเกมแล้วก็ คอมไม่ลื่นนะครับ สเปคคอมไม่เทพ อยากเล่นแบบคนอื่นเขา นี่เลยครับ GeForceNow ไม่ต้องรออัปเดตเล่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี ซี มือถือ แท็บเล็ต นะครับ สามารถเล่นได้ด้วยกันเลยนะครับ เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตครับผม
Yes.
ขั้นตอนการใช้งานก็ง่ายแสนง่ายนะครับผม เพียงแค่สมัครโดยกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็จะเป็นการสมัครแพ็กเกจนะครับ ในส่วนต่อไป สำหรับแพ็กเกจผู้อยากทดลองใช้นะครับ เพียงหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีเรท สองร้อยสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หกร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หรือ Unlimited นะครับ เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ Full Pack นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถลองตามแพ็กเกจที่ตัวเองเหมาะสมเลยนะครับผม ตามกระเป๋าตังค์ของแต่ละคนได้เลย วิธีการชำระเงินนะครับ ก็จะมี True Wallet นะครับ หรือว่าบัตรเครดิตนะครับ ใครมีก็สามารถกรอกแล้วก็ชำระนะครับ แล้วก็เข้าเล่นได้เลยครับผม ง่ายแค่นี้เอง สำหรับใครที่สมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนะครับ โดยไปที่เมนูดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Windows หรือ Mac นะครับ หรือว่าในโทรศัพท์ก็สามารถใน App Store นะครับ หรือว่า Play Store ได้เลยครับ สำหรับการใช้งานโปรแกรมนะครับ ก็เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม GeForceNow แล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ ก็จะให้ล็อกอินนะครับ ก็กรอก ไอ ดี Password ได้เลยนะครับ สำหรับของผมนี่ผมล็อกไปแล้วนะครับ คือหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ทำการซิงค์ข้อมูลนะครับ กับตัว Steam นะครับ หรือว่า Epic Game นะครับ Connection นะครับ ไปที่ Connection ที่ Setting Connection ก็เลือกอ่าค่ายที่ตัวเองซื้อเกมเอาไว้นะครับ มี Ubisoft บาท เทิล เน็ต นะครับ Epic Game ครับ ก็ Xbox นะครับ โอเค สำหรับส่วนนี้ใครล็อกอินเข้าเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปที่เกมได้เลยครับ ก็ดูนะว่ามีเกมอะไรบ้างที่อยู่ใน library ของเรา เรากด play ได้เลยครับ สามารถ ผมจะลองเกมที่ผมโหลดไว้นะครับ เกมนี้โอเคสำหรับแพ็คเล็กนะครับ ก็อาจจะต้องรอคิวนิดนึงเนี่ย นิดนึงนะครับ แต่ถ้าไม่มีคิวก็รวดเร็วอ่ะอันนี้ไม่มีคิวนะครับ จะเห็นว่าเขาโหลดเกมเลยเร็วมากนะครับ อันนี้ก็สำหรับครั้งแรกก็อาจจะมี ล็อกอิน Steam นะครับ ใหม่อีกครั้งในโปรแกรมนะครับ ก็เตรียมเตรียมเอาไว้ เตรียม ไอ ดี Password ไว้นะครับ หรือไม่ก็ใครเชื่อมกับโทรศัพท์ไว้ก็สามารถล็อกอินได้เลย โอเค ตอนนี้เกมขึ้นแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ลื่นๆ ลื่นๆ คลีนๆ อ่าโอเคไอ้นี่ได้ไหม จอย อ่า ถ้าเสียบจอยแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เยี่ยม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า จบไปสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ โอเคหากคลิปวิดีโอเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ทดลองแล้วนะครับ ลื่นไม่ลื่นยังไง แชร์กันได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวิดีโอนะครับผม ไปแล้ว บาย